เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างเด็กสาวในโรงเรียนหญิงล้วนมีอันต้องแตกหักกันไป โดยเด็กสาวที่แสนจะลึกลับ ซึ่งเธอมาพร้อมกับความตายและปริศนาของแวมไพร์สาวที่ต้องการเหยื่อมาครอบครองเพื่อสนองราคะและเอาชีวิตไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยภาพยนตร์เรื่อง The Moth Diary รักต้องกัด เรื่องราวอันแสนพิศวงในโรงเรียนหญิงล้วนจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องก็จะเจอนางเอก เธอชื่อรีเบคก้ากำลังนั่งเขียนไดอารี่ของตัวเองอยู่ ซึ่งถ้าเราดูจากภายนอก เธอก็เป็นเด็กสาวที่ดูร่าเริงปกติ แต่ลึกๆกลับมีความทุกข์ที่เป็นปมอยู่ในใจ นั่นเพราะสองปีก่อน พ่อของเธอที่เป็นนักเขียนกวี ได้ปิดชีพตัวเองอยู่ภายในบ้าน และด้วยเหตุนั้นแม่เลยส่งให้ไปอยู่โรงเรียนประจำ โดยหวังว่าจะช่วยให้ลืมเรื่องพ่อไปได้บ้าง ซึ่งมันก็ได้ผลตั้งแต่ปีแรก เธอมีความสุขมากขึ้น จากการที่ได้อยู่กับเพื่อนๆที่นั่น และในวันเปิดภาคเรียนที่สอง แม่ก็ไปส่งเธอที่โรงเรียนประจำ ซึ่งเป็นโรงเรียนหญิงล้วน และมีความเป็นมาอันยาวนาน เมื่อนางเอกถึงหอพัก เธอก็ได้เจอกับลูซี่ ซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก และยังมีเพื่อนสาวอีกหลายคนที่เป็นกลุ่มแก๊งของนางเอก และในคืนนั้นเอง ระหว่างที่นางเอกคุยกับลูซี่ ครูก็พานักเรียนใหม่มาแนะนำตัว เธอชื่อเออร์เนซ่า เป็นเด็กสาวที่มีบุคลิกเงียบขรึม และจะมาอยู่ห้องใกล้ๆกัน เวลาต่อมานางเอกก็นั่งเขียนไดอารี่ ว่าลูซี่ทำให้เธอมีความสุขอีกครั้ง และด้วยเหตุนั้นเธอจึงรักลูซี่มาก วันต่อมา เออร์เนซ่าก็ได้ทำความรู้จักกับลูซี่ และขอให้พาทัวร์รอบๆโรงเรียน ขณะเดียวกัน นางเอกก็ไปเข้าเรียนวิชาวรรณกรรม กับครูหนุ่มหล่อคนเดียวในโรงเรียน ครูชื่อว่าเดวี่กำลังสอนเกี่ยวกับนิยายแนวโกธิก และพูดถึงนิยายแวมไพร์ว่าทุกเรื่องจะมีสามสิ่งที่เหมือนกัน นั่นคือเซ็กส์ เลือด และความตาย หลังเลิกเรียน นางเอกก็บอกลูซี่ให้ย้ายมาเรียนวิชาเดียวกับเธอ แต่ลูซี่ก็ปฏิเสธ เพราะเธอชอบเรียนกวีโรแมนติก แล้วจู่ๆก็พูดชื่นชมเออร์เนซ่าว่าเก่งเรื่องเขียนกลอนมาก ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าลูซี่สนิทกับเออร์เนซ่าได้อย่างรวดเร็ว จนนางเอกเริ่มจะคิดมากซะแล้ว และในคืนนั้นจู่ๆนางเอกก็ตื่นขึ้นมา และเห็นเออร์เนซ่าเดินเท้าเปล่าอยู่ในสวน รุ่งขึ้นเธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกลูซี่ ว่าเออร์เนซ่าเป็นคนแปลกๆ แต่ลูซี่ก็ไม่เห็นด้วย และพยายามพูดแก้ตัวแทน จากนั้นนางเอกก็ไปเข้าเรียนกับครูเดวี่ ซึ่งครูให้อ่านนิยายแวมไพร์เรื่องคามิล่า ที่เนื้อหาได้กล่าวถึงแวมไพร์สาวเลสเบี้ยนที่อยากได้หญิงสาวมาครอบครอง และมันจะไม่หยุดล่าจนกว่าจะได้สนองราคะ เพื่อดูดพลังชีวิตของเหยื่อไป ซึ่งนางเอกอินกับเรื่องนี้มาก ขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกว่าลูซี่กำลังค่อยๆห่างเธอไป และไปสนิทกับเออร์เนซ่ามากขึ้น จนเธอเริ่มจะประหลาดใจ และด้วยเหตุนั้น นางเอกที่อินกับนิยายแวมไพร์ก็เริ่มเคลือบแคลงสงสัย ว่าสาวลึกลับอย่างเออร์เนซ่าอาจจะเป็นแวมไพร์เลสเบี้ยนก็ได้ นางเอกก็เอาเรื่องในนิยายไปปรึกษาครูเดวี่แล้วก็ได้รู้ว่าแวมไพร์จะค่อยๆควบคุมจิตใจเหยื่อเพื่อให้อยู่กับมันและเหยื่อต้องยินยอมให้สนองราคะจากนั้นมันก็จะดูดพลังชีวิตไป นางเอกก็เริ่มเชื่อแล้วว่าเออร์เนสซ่าต้องเป็นแวมไพร์แน่ๆและยังสังเกตเห็นอีกว่าลูซี่นั่งขัดรองเท้าให้เออร์เนสซ่าซึ่งเธออาจจะโดนควบคุมจิตใจก็เป็นได้ อีกทั้งเออร์เนสซ่าเองก็ไม่เคยกินอาหารให้ใครเห็นเลย และเพื่อนยังบอกนางเอกอีกว่าช่วงกลางดึกจะได้ยินเออร์เนสซ่าเปิดประตูไปข้างนอกอยู่บ่อยๆและด้วยเหตุนั้นนางเอกกับเพื่อนๆก็ตามไปสะกดรอยแต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ จากนั้นนางเอกก็เขียนไดอารี่ว่าตั้งแต่เออร์เนสซ่ามาที่นี่ความสุขของเธอก็หายไป ระหว่างนั้นเธอก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยออกมาจากห้องเออร์เนสซ่า ซึ่งเธอเอาเรื่องนี้ไปฟ้องครูเมื่อลูซี่รู้แบบนั้นก็โกรธนางเอกและบอกไปว่าพ่อของเออร์เนสซ่าก็ปลิดชีพตัวเองไปเหมือนกันเธอควรจะเข้าใจเออร์เนสซ่าที่สุด หลังจากนั้นลูซี่ก็ห่างนางเอกไปเรื่อยๆแม้กระทั่งวันครบรอบที่พ่อเสียลูซี่ก็ไม่มาร่วมรำลึกกับเธอ เวลาต่อมาระหว่างที่นางเอกอ่านนิยายในห้องสมุดจู่ๆเออร์เนสซ่าก็มาพูดกับเธอว่าอย่าเสียใจเรื่องพ่อเลยเพราะหลังความตายจะได้ไปเกิดเป็นตัวตนใหม่จากนั้นก็มอบใบมีดโกนให้เธอ เวลาต่อมานางเอกยืนดูรูปโรงเรียนในอดีตเราก็จะได้เห็นว่ามันเคยเป็นโรงแรมมาก่อนโดยในรูปจะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอรู้สึกคลับคล้ายคลับคา และในคืนนั้นเองสาวๆก็ปาร์ตี้สมุนไพรกันโดยเออร์เนสซ่าเป็นคนเอามาให้เสพซึ่งนางเอกก็เมาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเออร์เนสซ่าก็ได้เข้ามาในจิตเธอและเล่าเรื่องในอดีตว่าแม่พาเธอมาที่โรงแรมนี้เพราะอยากให้ลืมความเศร้าจากการที่พ่อปลิดชีพตัวเองซึ่งมันเหมือนกับนางเอกเลยจากนั้นนางเอกก็ได้สติและเห็นว่าเออร์เนสซ่าพูดอะไรบางอย่างกับเพื่อนในกลุ่มแล้วเพื่อนคนนั้นก็ใช้เก้าอี้ทุบกระจกหน้าต่างแตกมันทำให้ทุกคนแปลกใจมาก ในวันรุ่งขึ้นเพื่อนคนนั้นก็ต้องโดนไล่ออก ด้วยเหตุนั้นนางเอกก็ยิ่งสงสัยในความลึกลับของเออร์เนสซ่าเข้าไปอีก ในกลางดึกเธอก็ไปขอปีนหน้าต่างห้องเพื่อนเพื่อไปแอบดูห้องเออร์เนสซ่าแล้วก็ได้เห็นว่าในห้องเต็มไปด้วยมอสซึ่งเป็นผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งค่ะแต่เพื่อนก็ไม่เชื่อนางเอกและคิดว่าเธอเห็นภาพหลอนไปเองด้วยเหตุนั้นนางเอกเลยพาเพื่อนไปพิสูจน์อีกครั้งและพบว่าเออร์เนสซ่าเดินอยู่บนหลังคาแล้วทะลุผ่านหน้าต่างเข้าไปในห้องทั้งคู่ก็ช็อกกับสิ่งที่เห็นก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอน แต่ในคืนนั้นเองนางเอกก็ต้องตื่นขึ้นด้วยเสียงไซเรนรถพยาบาลและพบว่าเพื่อนคนนั้นเสียไปแล้วจากการตกลงมาจากห้องซึ่งตำรวจก็ไปสอบสวนเออร์เนสซ่าพอเพื่อนตกมาจากหน้าต่างห้องเธอ แต่ถึงอย่างนั้นตำรวจก็สรุปว่าเธอปลิดชีพตัวเอง จากนั้นโรงเรียนก็ปิดเทอมซึ่งนางเอกก็โทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนตาย และในวันเปิดเทอม นางเอกก็ไปปรับความเข้าใจกับลูซี่ และบอกว่าเธออิจฉาเออร์เนซ่า ซึ่งลูซี่ก็บอกให้เปิดใจรับเพื่อนใหม่ จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มเข้าใจกัน ขณะเดียวกันเราก็จะได้เห็นว่าครูเดวี่สุดหล่อเริ่มแสดงความสนใจในตัวนางเอก จนครูใหญ่เริ่มจะดูออก ในเวลาต่อมาครูใหญ่ได้ประกาศในห้องประชุมว่าเออร์เนซ่าขาดเรียนวิชาพละสี่ครั้ง และช่วงเย็นต้องไปเรียนชดเชยด้วย ซึ่งมันทำให้เออร์เนซ่าโกรธและจ้องมองครูพละด้วยสายตาอาฆาตแค้น แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ต้องไปเรียนว่ายน้ำหลังเลิกเรียนทุกวัน ขณะเดียวกันเพื่อนในกลุ่มนางเอกจะแอบไปพบหนุ่มนอกโรงเรียน และขอให้เธอไปดูต้นทาง จนเพื่อนจูจีกับหนุ่มเสร็จ แต่ระหว่างที่เดินกลับก็บังเอิญไปเจอศพครูพละ มันทำให้ทุกคนตกใจมาก เวลาต่อมาโรงเรียนก็มีการไว้อาลัยให้ครู หลังจากนั้นเพื่อนนางเอกก็ต้องกลับบ้านไป เพราะครอบครัวเธอไม่สบายใจที่โรงเรียนเกิดเรื่องแบบนี้ และเมื่อมาถึงตรงนี้นางเอกก็แทบจะไม่เหลือเพื่อนแล้ว ขณะเดียวกันเออร์เนซ่าก็ขลุกอยู่แต่ในห้องของลูซี่ ซึ่งนางเอกสังเกตเห็นว่าลูซี่ไม่ยอมกินอะไรเลย อีกทั้งยังโทรมลงอีกด้วย จนในคืนหนึ่งนางเอกตื่นขึ้นมาเห็นว่าลูซี่กับเออร์เนซ่าร่วมรักกันอยู่ มันทำให้เธอตกใจมาก เพราะกลัวจะเหมือนในนิยายแวมไพร์ว่าถ้าเหยื่อยอมสนองราคะ มันก็จะดูดพลังชีวิตไป ซึ่งในวันรุ่งขึ้น ลูซี่ก็มีอาการป่วยหนักจนต้องไปนอนโรงพยาบาล เมื่อมาถึงตรงนี้ นางเอกก็เชื่อสนิทใจแล้วว่าเออร์เนซ่าต้องเป็นแวมไพร์ ในเวลาต่อมานางเอกเห็นเออร์เนซ่าแอบลงไปชั้นใต้ดินของอาคารเรียน นางเอกก็ตามไปและได้กลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาจากห้องห้องหนึ่ง เธอพยายามจะเข้าไปแต่ประตูห้องมันล็อกไว้ หลังจากนั้นนางเอกก็เอาเรื่องลูซี่กับเออร์เนซ่าไปปรึกษากับครูเดวี่ ครูก็บอกให้เธอลองถอยห่างออกมา และทุ่มเทให้การเขียนกวี ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าครูเริ่มถึงเนื้อถึงตัวนางเอก และยังพูดอีกว่าถ้าไม่สบายใจก็มาหาเขาได้ตลอด เวลาต่อมานางเอกได้รู้ว่าก่อนหน้านี้ครูใหญ่ให้เออร์เนซ่าไปเยี่ยมลูซี่ ทั้งทั้งที่ครูสั่งห้ามไม่ให้คนอื่นไป ครูก็บอกนางเอกไปว่าที่ให้เออร์เนซ่าไปเพราะลูซี่ขอร้อง แต่ตอนนี้ครูไม่ให้ไปแล้ว เพราะลูซี่อาการทรุดหนักมาก และอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน เมื่อนางเอกได้รู้แบบนั้น เธอก็โมโหมาก เพราะคิดว่าที่เออร์เนซ่าไปเยี่ยม เพื่อจะทำให้ลูซี่ตาย จากนั้นนางเอกก็ไปคุยกับเออร์เนซ่าว่าเธอจะเลิกยุ่งกับลูซี่ แต่เออร์เนซ่าต้องยอมห่างจากลูซี่เหมือนกัน ซึ่งเออร์เนซ่ากลับทำเย็นชา และพูดเป็นปริศนามาว่า เราสองคนนั้นคล้ายกัน แต่ต่อมาในเวลาไม่นาน ลูซี่กลับหายป่วยราวกับปาฏิหาริย์และได้กลับมาเรียนตามปกติ มันยิ่งทำให้นางเอกหวาดกลัวเข้าไปอีก เธอไปปรึกษาครูเดวี่อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอพูดไปหมดเลยว่าเหตุการณ์ที่มีคนตายในโรงเรียนเป็นฝีมือของเออร์เนสซ่า เพื่อต้องการกำจัดคนที่คิดขวางทาง และเหยื่อคนต่อไปจะเป็นลูซี่ ซึ่งวันนี้ที่ลูซี่รอดมา เพราะเออร์เนสซ่าไปหาไม่ได้ แต่เมื่อลูซี่กลับมาแล้ว มันจะไม่ยอมให้รอดอีกแน่ จากนั้นครูเดวี่ก็พูดดึงสติเธอกลับมา แล้วก็เข้าไปจูบเธอทันที ซึ่งครูจะทำมากกว่าจูบ แต่นางเอกก็วิ่งหนีเขาไป และในคืนนั้นเอง นางเอกก็ไปเตือนลูซี่ว่าเธอจะกลับมาป่วยหนักอีกครั้ง นางเอกจะโทรให้แม่ลูซี่มารับตัวกลับ แต่ลูซี่ก็ห้ามไว้ และให้เลิกยุ่งกับเธอสักที ต่อมาในกลางดึก นางเอกก็ตื่นขึ้น และนอกหน้าต่างเต็มไปด้วยฝูงผีเสื้อ เธอก็ลุกไปหาลูซี่ที่ห้องทันที แต่กลับพบว่าทั้งลูซี่และเออร์เนสซ่าหายตัวไป นางเอกก็วิ่งออกตามหา จนไปเจอว่าเออร์เนสซ่าได้พาลูซี่ค่อยๆลอยขึ้น ก่อนที่จะเลือนหายไปในฝูงผีเสื้อ เมื่อทุกอย่างสงบลง นางเอกกลับพบร่างลูซี่ ซึ่งเธอสิ้นใจไปแล้ว มันทำให้นางเอกเสียใจมาก เวลาต่อมา หลังเสร็จพิธีศพของลูซี่ นางเอกก็ถูกโรงเรียนส่งไปพบจิตแพทย์ แล้วก็ได้รู้ว่าครูเดวี่เป็นคนส่งเธอมา และยังเอาเรื่องที่เธอปรึกษาไปพูดด้วย และด้วยเหตุนั้นทั้งสองคนก็แตกหักกัน เวลาต่อมาระหว่างที่นางเอกอ่านหนังสือ เออร์เนสซ่าก็เข้ามาบอกเธอว่าไม่เหลือใครที่จะช่วยเธอได้แล้ว จากนั้นก็มอบใบมีดโกนให้นางเอก พร้อมกับบอกว่าได้เวลาปลดปล่อยตัวเธอแล้ว จากนั้นทั้งห้องก็เต็มไปด้วยเลือด นางเอกก็กรีดร้องด้วยความกลัว แต่จู่ๆทุกอย่างก็หายไป เหลือแต่เพียงใบมีดโกนนั่น หลังจากนั้นนางเอกก็ขโมยกุญแจห้องใต้ดิน เพราะเธออยากรู้ว่าข้างในมีอะไรกันแน่ เมื่อเข้าไปได้ก็พบซากสัตว์ที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่า และพบอีกว่ามีกระเป๋าเดินทางเก่าๆอยู่ใบหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเออร์เนซ่าติดอยู่ ด้านในนั้นจะมีสมุดไดอารี่ที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ซึ่งเนื้อหาได้เขียนไว้ว่าแม่ของเออร์เนซ่าพาเธอมาที่โรงแรมนี้ เพื่อหวังให้เธอลืมเรื่องพ่อที่ปลิดชีพตัวเองไป แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ดีขึ้น และสุดท้ายเธอเลือกที่จะปลิดชีพตัวเองไป และเมื่อนางเอกได้อ่านทั้งหมด เธอก็รู้แล้วว่าที่เออร์เนซ่าพยายามให้ใบมีดโกน นั่นเพราะอยากให้เธอตายแบบเดียวกัน และสถานที่เดียวกันอีกด้วย ซึ่งความจริงแล้วคนที่เออร์เนซ่าต้องการไม่ใช่ลูซี่ค่ะ แต่เธอพุ่งเป้ามาที่นางเอกตั้งแต่แรกแล้ว เนื่องจากมีภูมิหลังที่คล้ายกัน เออร์เนซ่าเลยกำจัดเพื่อนไปทีละคน เพราะเพื่อนทำให้นางเอกกลับมามีความสุข และลืมเรื่องพ่อได้ แต่เออร์เนซ่าต้องการให้เธอมีความทุกข์ และปลิดชีพตัวเองไปนั่นเองค่ะ เมื่อนางเอกรู้แบบนั้น เธอก็กลับไปที่ห้องใต้ดินอีกครั้ง และหยิบน้ำมันเพื่อจะเผากระเป๋านั่น ซึ่งเราจะได้เห็นว่าในกระเป๋ามีวิญญาณเออร์เนสซ่าที่กำลังหลับไหลอยู่ จากนั้นนางเอกก็ราดน้ำมันและจุดไฟ จนเออร์เนสซ่าร่างสลายไปในที่สุด หลังจากนั้นรถดับเพลิงและตำรวจก็มา ซึ่งก่อนที่นางเอกจะถูกพาไปสอบสวนที่โรงพัก เธอก็ได้เห็นวิญญาณของเออร์เนสซ่าที่ค่อยๆเลือนหายไป และในท้ายที่สุดนางเอกก็ได้บอกแล้วว่าเออร์เนสซ่ากับเธอได้ถูกปลดปล่อยแล้ว จากนั้นนางเอกก็ทิ้งใบมีดโกนไป ซึ่งนั่นหมายความว่าเออร์เนสซ่าได้ไปอยู่ในภพภูมิของเธอแล้ว ส่วนนางเอกก็ลบปมเรื่องพ่อได้แล้วนั่นเองค่ะ จบบริบูรณ์ สรุปว่าเออร์เนสซ่าเป็นผีไม่ใช่แวมไพร์ค่ะ เพียงแต่ลักษณะเธอดันเหมือนในนิยายที่นางเอกอ่าน จนมโนไปเองว่าเป็นแวมไพร์เลสเบี้ยน แต่ถึงอย่างนั้นผีเออร์เนสซ่าก็โหดไม่ต่างจากแวมไพร์เลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ